ก็เฝ้าระวังโอเคเลย เอาทำผิดอ่ะ
โอ้ฉันได้ตัวดี
ได้อะไรอ่ะ
ราคาว่าสามร้อย
ไหน
แล้วมัน
เอ๊ะตรงนั้น ลงไปดูตรงนั้น เงินเงินเงิน
โอ้ฉันได้จีแมน
นั่นไงเงินอ่ะ
นาย
ฮะ
ฉันได้จีแมน
เอาดิ
อ้าวแต่ต้นไม้กับต้นฟ้าไม่ได้เล่นต่อกันเหรอ
เล่นกันแล้วกัน
เอาต้นไม้อยู่ไหนอะไม่เห็น
นี่ เนี่ย
เนี่ยนะ
อืมเนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
ไม่
ตัวนั่นคือตัวฉันเอง ตัวฉันอาจจะตัวแปลกๆเลยเพราะว่าฉันจากตัวมาโรคจิต
ต้นไม้เอ้ยทำไมต้นไม้ไม่ขยับเลยต้นไม้ทำอะไรอยู่
กำลังสุ่มตัวอยู่เนี่ยเข้าใจเปล่า
คนไม่เคยเล่นก็เป็นแบบนี้แหละ
เขานิ่งได้ตลอดเวลาเข้าใจเปล่า
ทำไมได้
โอ้ฉันเกือบจะได้ตัวฟาร์มตังแล้ว
หืม
โอ้ได้ตัวกาก
ขอลองเล่นบ้างขอลองเล่น
โอ้นาย ถ้ากดไอตรงกลาง
กดกดชะถูกถูก
นายลองกดตรงกลางสิ
หึ
ตอนสุ่ม เออเอออ๋อ ทิ้งเลยลบทิ้งเลย
อยากลองเล่นบ้างอ่ะนะนะนะ ขอลองเล่นหน่อย
โอ้จี
ขอลองเล่น
no ยังไงนายก็ไม่เล่นไม่เป็น
ทำไม
นายนายก็เอาโทรศัพท์มามาดิ
ไม่ไม่
แม่ไม่เอามา
เพราะที่สำคัญเราบอกบล็อกอีกด้วย
โอ้ยังไม่ได้ตัวดีเลยอ่ะตัวฟาร์มตังอ่ะ
แต่ผมได้ตัวดีมาเยอะเลย
โอ้ฉันได้ตัวดีไปแล้ว
ขอลดตัวนี้ก่อน
โอ้
อะไร
ตัวเก่ง
ไหน ไหน
อืม
โนแมน นาย นายเจอของฉันก่อนสตาร์
โอ้ย
ตัวดี
อยากได้บอมบอมมินิคูซี่นี่อ่ะ
อืม
บอมบอมฮิฮิ
แล้วขอวางจีแมนตรงนี้นะ ไม่ดีกว่า
ทำไมจีแมนมันหน้าตาเป็นแบบแบบนั้นนะ
ลองเอา Skibidi Toilet มาเป็นลูกน้องดิ
ห่างยังฮะเออ
เนี่ย
นาย
ฮะ โอเค
ซิกแพคเน้น
โอ้ยฉันโดนสับดันน่ะ โอ้ฉันได้ตัวฟันดังแล้ว
ๆไหน
นี่ไงตัว
โอ๊ยตัวกาก
ตัวเก่าเลย
กากมาก
ทำไมอะ
ตัวนั้นอะโคตรกากเลย
ทำไมอะ
รู้ได้ไง
ทำตังโคตรช้า
แต่ฉันรู้สึกมันคุ้มนะ ฉันรู้สึกมันคุ้มนะ
อุ้ย มันเสียงมันดังวะ
ว้าสม
สมน้ำแน่
อุ้ยนายฉันฉันได้ตัวก๊อตลี่
ก้อนหลีไม่มีอยู่จริง
เออหลีเสียงตรงไหน
นี่ไงเนี่ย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 ราชาโป
อ๋อเนี่ย เสียงตรงไหนนี่
เดี๋ยวนายดู นักกล้ามของฉัน
เออแป๊บนึง
หลีเสียงตรงไหนเนี่ย หลีเสียงตรงไหน
นี่ นายดู
เฮ้ยอยากเซ็ตหยอกอ่ะ <laughs> มันใจเกเรอ่ะมันใจเกเร โอ้ตัวดีมาละ
โอ้ ดังตุ้มเลย น้องฟ้าดังตุ้มเลยเมื่อกี้
อืมไม่เอา เกือบได้ตัวดีแล้ว
นายฉันได้นักกล้ามอีกแล้ว
อุ้ยนักการชอบหนีบจู โอ้ฉันเกือบได้ตัวดีอีกแล้วอ่ะ
คนดัง
โอ้โหนายฉันได้ปกป้องกูสินี่
ฮะ
ปมปม นายดูปมป
บึบบึบบัโอ้
บอมบอมบิมนี่นี่
บาริกาซี่กาลิบันดา
แมงคนหมวด
บอมบอมบี้นี่คูซีนี่
บึบบึบบัตตปินตาลาลาตาลาลากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น
ตาลาตาลาลา
อ้าว
กินน้ำแข็งอยู่ในโรงพยาบาล
กินน้ำปลาอยู่ในใต้เซเว่นโคตรแย่บุ๋ย
เออ
การละเล่นลูกการละล่ามันกินอยู่หน้าเซเว่นแต่มันคุยกับร่างมะม่วง ฉันรับเกียรติละ จีแมน สองจุดศูนย์
นายลบไอตัวนี้ออกหน่อยได้ไหม
ตัวไหน
เนี่ย
ตัวไหน
ไอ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 แก๊งเนี้ย
แก๊งอ๋อโอเค แป๊บนึงนะ
วูแคนดี้
ฮะ อะไรนะ
ได้ตัวแคนดี้
แคนดี้ไม่มีประโยชน์ <laughs> โอ้ฉันได้ตัวกอลลี่
วูนาย
ฉันได้ตัวที่ฉันได้ได้อยากการแล้วตัวนี้
นายถ้าตัวไหนมันอยู่ใกล้ไอตัวเนี้ย มันจะติดสถานะ damage ห้าเปอร์เซ็นต์
เซนโอเค
เดี๋ยวฉัน up เลย damage สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วให้มันวางก่อนฟาดฉันเนี่ย
เดี๋ยวฉันขอลบไอ
นายได้ auto skip ไหมเนี่ยทำไมมันไปเร็วจัง
ไม่ฉันไม่ได้ auto skip แล้วก็ลบซันต้า
ฮัลโหล วัสบโบใครมาอยู่แก๊งผมมะรับเงินรางวัลฟรีไปเลยแค่นี้กะ
แกละเล่นโลกาละล่าอยู่กินหน้าอยู่เซเว่นแต่คุยกับร่างมะม่วง แต่ละตัวที่ฉันได้มาไม่ค่อยคุ้น
อันนี้คือหมดไม่สิ้น ไม่สิ้นหมดเหรอ
ไม่ไม่รู้
โอ้
โอเค
โอ้
ได้ได้ได้ถูกเอาเร็วเร็วเลย ตัวมีประโยชน์
โอ้ ตอนนี้ครับเมืองใหญ่แล้วครับตอนนี้สงครามโลกกำลังมานะครับครั้งที่แปดครับ
คุณอะไปคุยกับ
โอ้เสียงดังใหญ่เลยครับ
คุณอะไปคุยกับร่างมะม่วงก่อนเถอะ โอ้ไม่มีตัวดีๆ
โอ้ดังตุ้มตามตามติ๊กตงเลยครับ
นายฉันได้ตัวคอลลี่
ไหน
ดูนี่
ลองหน่อยดิ
โอเค
เผื่อกา
ลองซูมซูมซูมหน่อยซูมหน่อย โอเค โอ้ หน้าตาหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันได้ตัวเล็กแค่เนี้ย
ฉัน อยากได้ตัวคำสั่ง
เดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยมันมันโจมตีแรงอยู่
วู้ ชิพาซีมิบ้ามันนี่
ว้าว
นายมันมันโจม
ตาลาเล่เหรอตาลาล่ามาแล้วครับ
นายมันโจมตีแรงอยู่อ่ะเนี่ยไอตัวที่ฉันได้มามันโจมตีแรงอยู่มันโจมตีแรงอยู่
เฮ้ย
เอาบูช
ฉันมีปืนแล้ว
ไม่ได้ลงจอด
โอ้ฉันได้ตัวนี้แล้ว
แต่
คุ้มไหม
ไม่ค่อย
งั้นถ้าเกิดฉันกดผ่านเลยนะ
อุ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นตัวเลนเลนเลนโบ
เฮ้ยฉันก็เห็นแวบเหมือนกัน
ชาลีนี่หรือชาลาล่า
บุมบอมบี้นี่คูซีนี่
ตุ้ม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 
คุยกับกระล่างมะม่วง โอ้โหฉันได้บมบมบี้นี่คุสมาน่า ฮะ
เธอรู้จักตาลาเล่หรือตาลาล่าที่มาม่าอยู่นะซื้อไหม ไม่ แล้ว
ตอนนี้สามจุดศูนย์แล้วตอนนี้ตัวที่ฉันมีเนี่ย
ฉันจะลบบอมบอมกูซีนี้
ไม่อ่ะ
เป็นตัวที่ผมชอบเลยนะ มันคือตัวที่กากที่สุดในนี้ครับ
อิตาเลียนเบลลอส
โหแต่ หน้ามันโหดอ่ะ
โอ้ฉันได้ตัวนี้ละนายฉันได้ตัวนี้ละ
อัปเกรดอันนี้เลย เออลืมวางตัวนี้ปุ๊ดปุ๊ดปาน นายปุ๊ดปุ๊ดปานจะปินเวลสอง
ก็จะลบตัวที่
ขอลองเล่นหน่อยนะเฟิร์นเฟิร์น อ่า
ตุ้ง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 
ค่ะ
ฉันจะลบตัวที่ฉันไม่การออกไป โมโมบีนี่คูสกินนาม่า
ผมต้องการนี้ เพิ่มช่องดีกว่า
โอ้จีแมนสามจุดศูนย์แล้ว
ฮะ
จีแมนสามจุดศูนย์แล้วนาย
ฮะ
โคตรน่าบึ้งเลย ฉันยังไม่ได้ตัวใจเกเรเลยอะ มาเป็นซิกมาบอย โอ้โหของแต่ละของที่เราเจอนี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมนาย
ตัวใหญ่สุดก็มีแต่ของฉันเนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ยน่าจะได้ตรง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 เสาหัวล่ะ
ไหนไหน ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะทุงทุงทุงอ่ะ
นายอย่าเดามั่วแซวเลยว่าตัวมันจะดีไหมหรือไม่ดีอ่ะ
ไม่ดี
กากมาก
ก็ลองเออตายแล้ว
ไป
ไม่นะทุงทุงทุงของฉัน
มันไม่ไม่
ดราม่าเกิน
Italian Brainrot ไม่มีประโยชน์อะไรเลยบมบมบานหน้าคูซีนี่ ใช่ไหม ทำไมของนายเป็นแต่ตัวเก่งๆเท่านั้นแหละ ฮะ
ข้อผมไม่โหด
เธอเธอตรงนี้มันมีไม้อ่ะ
อืม โอ้
แต่เราได้เดี๋ยวตอนเราได้
นาย
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ฉันมีชีสแมน
นายฉันได้ชีส ฉันได้
น่าจะโหดอยู่
ซื้อไปเลยถ้าเกิดนายบอกว่าโหดอ่ะ
นายคือช่องยัง
ซื้อแล้ว
มีกี่ช่อง
ดูดิ
โอ้โหโคตรโคตรเยอะเลย
ของนาย
นิดเดียวเอง ฉันจะเก็บตังค์เอาไว้อัพสปิเกอร์แมน
ตัวเล็กประโยชน์มีเยอะมากเลยตอนนี้ กันมันเล่นลูกกันหมู กินหนูหน้าเซเว่นแต่มันไก่มันหมู ไก่มันหมดแล้ว ความเกลือของฉันมันยังไม่หมดเลย ความเกลือของนายก็ยังไม่หมดเหมือนกัน
ได้ได้แต่ตัวกากอะ
จริงเหรอ โอ้
นายไอ้กล่องกล่องนี้มันยังอยู่อ่ะ
อะ
นายฉันอัพนี้ได้แล้ว
ไม่ได้ตัวเด็กกากาเลย
นาย ชีส
ฉีฉี งั้นให้นายจะให้ฉันวางซิกมาบอยคอกนาฬิกาคอกแมนไหม
บัง
เออจะ
นายนายได้มาแล้วเหรอ
นายนายจะต้องเหลือพื้นที่อ่ะ ตัวฉันได้มาแล้ว นาฬิกาคอกแมนซิกมาบอย ซิกมาบอย โอซิก
ขอลองเล่นหน่อย
คุณเล่นไม่เป็นเหรอ
เอาอยากลองเล่นดูอ่ะ ประสบการณ์ครั้งใหม่
วู้นาย
ฮะ
ดู
โอ้
ตัวใหม่เลยนะเนี่ย นายนายนี่ตัวกับตัวตัวใหม่นะเนี่ย
อือฮะ คือว่าตัว
ตอนนี้ฉันมีแค่สามตัวโหดมาก
ถ้าจะวางตัวนี้ฉันเพราะว่าฉันไม่เคยใช้แต่
ตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องหาพื้นที่ก่อน
ตัวไหน
ตัวนี้
อุ้ยตัวโคตรยักษ์เลย
ใช่ ไม่เคยวางด้วยนะ
อัปเกรด สปีดสปีดแมน
นี่ไงอัปเกรดละ โหโหเราแต่เรามีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช่ไหมนาย
ตอนนี้ฉันลบลบตัวเล็กๆออกไปแล้ว
จีแมน เหลือแค่จีแมนของฉันตัวเดียว
ใช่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 
<laughs>
พิวพิว
ตอนนี้เขาเหงามากเลยตอน
อู้นักถ่ายภาพปืนไรเฟิลตัวนี้โกง
ตัวไหน
นี่ เป็นตัวต้นที่ดีมาก
โอ้
นาย auto skip เลย
auto skip โอเค
ทุ่ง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 ซักว่าอะไร
แทงคะแนนหน่วยธงถวยธงโดยแทน นักประดิษฐ์จากภาคอีสาน
ความจริงอะถ้าผมเล่นผมก็เล่นมั่วๆ
อืม เฮ้ยมดขึ้นแล้ว
ฮะ
สวยแล้วมดขึ้นโต๊ะ อู้นาย
ฮะ
เออหากินเสร็จแล้วค่อยเก็บกวาด
นาย
ฮะ เก่งดี ตัวคอนลี่เรารับนะ
ลุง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 สาว
เฮ้ยไม่คุ้มเลยตัวที่ฉันได้ โอ้แต่
ฉันจะลบนักกล้ามออก
โอ้ยไม่แต่ตัวที่ไม่คุ้มเลย
โอ้ย
ขอเล่นหน่อยได้ไหมขอร้อง
นี่
ได้ไหม
อืมหนู หนู ก็นายบอกเองนี่ว่า ว่าว่าจะเล่นมั่ว
อยากเล่น จะลองดูเห็นว่า ขวานทำไม่อยาก
ด้านหลังไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ๆเออ ทุ่ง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 
แทงคะแนนหน่วยธงถวยธงถวย
เดี๋ยวผมจะเอาลูกอมมาใหม่
อ่ะโอ้นาย
ขออีก ฮะ
ฉันได้ตัวดี
หนึ่ง
ขอลูกอม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวไปเอาลูกอม
ขอลูกอมหน่อย
แป๊บนึงดิหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาให้ใหม่
ตรงนั้นเปิดไม่ไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยผมวางตรงตรงไหนไม่ไม่ได้
ฉันได้กดติดตามช่องของเจ้าของเกมนี้ด้วยนะ
นายเอา เอา นายเอาตัวไอ้ยักษ์ยักษ์ยักษ์เนี่ยมา มาวางตรงนี้ได้ไหม
มันย้ายไม่ได้แล้วสิ
นายก็ลองวางหน่อยดิ
แต่ฉันขี้เกียจแล้วอ่ะ
โอ้และและฉันก็วางตัวนี้ตัวตัวนี้ไม่ได้อะดิ
นายแค่ลบของนายตัวเองนี่
ไม่เอามันมีแต่ดนตรีอะ
นายให้เราก่อนนายลบตัวไหนที่ตัวที่นายไม่ต้องการน่ะ
ไอ้สปิเกอร์แมนไอ้ตัวนี้ก็ต้องการนะ
เลือกก่อนเลือกก่อน
และและจีนาเอจี แมนอะตีโคตรเบาเลย
ก็จริง ฉันจะเก็บเต็มแม็กแล้ว งั้นฉันลบ G-Man ได้ไหม
เออ โอเค ก็ยังวางบ่ได้อยู่ดี เออ
สรุปนายฉลาดหรือโง่เนี่ย ฮะ
ฉลาด
ฉลาดก็จริงนั่นแหละ แต่ตัวเองไม่รู้หมด
ยาวเวลแม็กแล้ว
เลเวลสี่สิบ บอมมาเลโลลาลาโลลาเลโลน
เฮ้ยนายมันทะลุมาแล้วอะ
อะไรอะ
ไอ้มอนน่ะ
โอ้ไม่นะ ฉันลืมวางไอ้ตัวนี้เลย ฉันยังไม่ได้ใช้เลย
แพ้แล้ว
ไม่
เล่นอีกครั้งไหม
ไม่